น โอ้ย โซเฟียดูนางโซเฟียนอนทุกคน อะไรมันจะเท่ขนาดนี้แล้วลูกเฟียจ๋า ยังไงลูกน้อย ทำไมนอนเท่ยัง ขู่เด็กอีกแล้วเลยเพราะว่านางปิงกี้กับนี่นางปิงกี้มาอยู่นี่เด็กน้อยมาอยู่นี่ ก็เลยต้องวางมาด นักเลงปิงกี้ทะเลแล้วก็อุ๋งอิงอยู่นี่ ก็เลยวางมาดไงนี่ดูมันวางมาด ขู่น้องๆเล่นอีกแล้ว มันนักเลงเหลือเกิน ทำไมนักเลงยัง เกิดอะไรขึ้น โอ้พี่มดโคมาแล้วพี่มดโคมาแล้ว พี่มดโคอ้วนมาแล้ว เท่มีความเท่ อ๋อมันอ๋อมดโคอย่านักเลงกับน้องๆได้บ่